สร้างกรรมชั่ว เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในการขอขมากรรม ก็เหมือนการที่จะต้องขอโทษและนึกสำนึกผิด ฉะนั้นเมื่อเรากล่าวแล้วสิ่งใดที่เราพอจะหลีกเลี่ยงหลบเร้น ปลีกหนีได้ ก็ขอให้เราอย่าได้ไปทำซับซ้อนในเรื่องที่เป็นกรรม อกุศลกรรมคือความชั่ว สิ่งใดที่ทำแล้วเกิดมีความสุขในครอบครัวเป็นกุศลกรรมซึ่งไม่ผิดต่อคำสั่งและคำสอนไม่ผิดต่อกายวาจาและใจ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตก็ขอให้เราได้ตั้งใจได้มีความเพียร ที่จะพึงทำและปรารถนาที่จะทำให้บรรลุ เป้าหมาย ด้วยจิตใจที่ต้องต่อสู้และเข้มแข็ง ฝ่าฟันต่ออุปสรรค ต่างๆนานาได้ ด้วยความเข้มแข็ง เพราะนั้นการที่สร้างกรรมที่เราได้สร้างทำกันมาแล้ว กรรมนี้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นได้ ก็มีแค่10อย่างเขาเรียกว่ากายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรมคือการทำผิดด้วยกาย ด้วยกายนี้พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ผู้ที่ทำละเมิดด้วยกายก็คือ1นำกายไปฆ่าสัตว์ ไปลักของเขา ไปประพฤติผิดในกามกายทำได้3อย่าง วจี กายกรรม3วจีกรรม4วจีกรรมก็คือการพูดโกหกส่อเสียดเบียดเบียนเพ้อเจ้อ นี่ใส่ร้ายป้ายสีก็เรียกวจีกรรม กรรมเกิดทางวาจามีอยู่4อย่าง และกรรมเกิดขึ้นทางใจก็มีอยู่3อย่าง เรียกกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3มันเกิดขึ้นถึงมโนทางจิตคิดอยากได้ของผู้อื่น คิดอยากได้ของผู้อื่นนี่เป็นมโนกรรม ไม่เห็นถูกต้องตามทำนองคองธรรมไม่เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วอาฆาตพยาบาท